ความเนียบของตัวงานนะครับ แล้วก็ความความสวยงามของชิ้นงานนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Katejazs นะครับ กลับมาอีกครั้งนะ วันนี้ผมมีซีรีส์ power bank กลับมาอีกแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าพอเห็นรุ่นนี้ออกมา คือยังไงก็ต้องซื้ออะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรารู้สึกเราชอบมากนะ ก็จะเป็นเจ้าอันนี้นะครับ Orsen by Eloop นะครับ อี ดับเบิลยู ห้าสี่ นะครับ มาอยู่ในมือเราแล้ว โอ้โห คือผมอะหลังจากคราวที่แล้วใช่ไหมเราซื้อ อี ดับเบิลยู ห้าสอง มานะ โดยคุณใบเตยนะ ซื้อรุ่น ห้าสอง สี Navy Blue มาใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้เจ้าเจ้า Orsen เนี่ยเขาก็ออกใหม่เว้ย เป็น อี ดับเบิลยู ห้าสี่ ซึ่งเป็นรุ่นที่รุ่นที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มันมี อี ดับเบิลยู ห้าสาม ด้วยนะ แต่ว่าอันนี้เป็นผมก็ข้ามรุ่นนั้นไปนะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ค่อยแบบชอบรูปลักษณ์เท่าไหร่ แต่อันเนี้ยซื้อเพราะว่ารูปลักษณ์จริงๆเว้ย ซื้อเพราะว่ารูปลักษณ์เลย ไม่ไม่ได้สนว่ามันจะดีหรือไม่ดี เพราะว่าซื้อเพราะรูปลักษณ์เพราะว่ามันสวยมากในความรู้สึกผมนะครับ อ่ะเรามาลองแกะกล่องกันดูนะ จริงๆผมผมได้มา สองสาม วันแล้วล่ะ แล้วผมก็ลองใช้ไปแล้วด้วย วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำให้ทุกคนว่ามันดีแค่ไหนนะครับ อ่ะเรามาดูแกะกล่องนะ จริงๆผมแกะไปแล้วล่ะนะ ประมาณนี้นะอ่ะพอแกะออกมานะครับ เปิดมามันก็จะอยู่ในกล่องอยู่ในซองนี้นะครับ เหมือนเดิมเลยนะ เหมือนกับเจ้าตัว ห้าสอง เลยดู แล้วก็อ่ะตะดาโอ้โห พรีเมียมไหมเป็นไงทุกคน นี่คือ โอ้โห ความ ความเนียบของมันนะ ดู สวยไหม คือผมชอบตรงที่มันมีไอเนี้ย ไอไอใสๆเนี่ย <laughs> เป็นพลาสติกนะ นี่มีไฟด้วย อันนี้คือตัวบอก บอกว่ามันจะมีไฟเท่าไหร่นะครับ นี่ ตรงนี้มันจะมี fast charge มี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มี หนึ่งร้อย อ่ะ ลองดูนะครับ นั่นแหละ คือสวยปะล่ะ สวยนะ ก็สีที่ผมเลือกมา ไม่ได้เลือกสีเพราะว่ามันมีสีเดียวคือสี metal gray นะครับ แล้วก็เป็นแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร พลาสติก เอ บี เอส นะ เขาว่านะ เขาว่ากันอย่างนั้นนะ เขาว่ากันอย่างนั้น เป็นพลาสติกแบบ เอ บี เอส แล้วก็เป็นแบบกระจกอะคริลิกนะ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นกระจกอะคริลิกนะครับ ก็เป็นขอบด้านๆนะ อันนี้คือเอกลักษณ์ของเขาเลยนะว่าเป็นแบบ เนี่ย เป็นด้านๆมนๆอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ในกล่องนะครับ ในกล่องก็มินิมอลเหมือนเดิม ก็จะมี มีแถมมาเหมือนเดิมนะ ก็เหมือนกับเจ้าตัว ห้าสองนั่นแหละ ก็จะมีซอง Eloop ใช่ไหมนี่ อันนี้ แล้วก็เป็นสาย แต่ว่าสายเนี่ยมันน่าจะ สายมันจะเป็นไซส์ที่แบบยาวขึ้นนะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ใช้มันนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ ก็เก็บเหมือนเดิม เก็บกล่อง คือวันนี้ไม่มีอะไรมากเลย ก็แค่จะมาบอกว่าเราเราได้ power bank ใหม่มาอีกแล้ว แล้วก็แล้วไอ้ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ก็มีความจุอยู่ หมื่นแอมป์เลยนะ ก็ชาร์จได้เอ่อปล่อยไฟ เจ็ดจุดห้า วัตต์นะครับ for iPhone นะ ส่วน Android ก็ สิบห้า วัตต์นะ แล้วก็ถ้าเสียบสายก็ ยี่สิบ วัตต์ตามสูตรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเทียบกับ iPhone ดูขนาด เห็นไหม โอ้แล้วเคสผมนี่สีสีเข้าเลยเนี่ย อ่ะ แล้วก็เสียบ อ่า เสียบเข้าไป ปัก จบ จบแล้ว ติดแล้ว แค่นี้เท่านั้น ไม่ได้มีอะไรหวือหวาเลย แล้วก็ชาร์จไปนะ แล้วก็ความความพิเศษของมันก็คือไอ้เจ้าเนี่ยแหละ ไอ้เจ้าเนี่ยก็ก็จะเป็นสิ่งที่เอาไว้ตั้งตั้งโต๊ะได้ นี่ตั้งอย่างนี้ เห็นไหม เออ ตั้งอย่างนี้แหละ ประมาณนั้น คือมาเร็วๆ ไปเร็วๆเลยครับ ก็คืออยากจะแนะนำว่ามัน ผมว่ามัน มันในขนาดของมันนะครับ มันก็กำลังดีเนาะ อาจจะใหญ่กว่าเจ้า อี ดับเบิลยู ห้าสิบ หน่อยนึงนะ แต่ก็แลกกับความสวยความแบบความด้านๆของมันอะเนี่ยผมอยากให้ทุกคนดูมากเลยว่ามันแบบมันความความด้านของมันอะเห็นปะเนี่ยมันด้านมากเลยมันจะแบบมันแบบผมว่ามันเท่มากเลยเนี่ยเห็นไหมมันแบบหืมมันสุดมากอะอันนี้คืออดใจไม่ไหวที่จะสั่งจริงๆ แล้วก็แล้วก็ในผมได้ในราในราคาแบบราคาแบบน่ารักมาก คือผมกดโค้ดใน Shopee อะครับ มันลดลดไปเรื่อยๆเลยอะลดไปเรื่อยๆ จนมันเหลือหกร้อยสามสิบบาทอะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ผมทำยังไงเหมือนกัน มันเหมือนมันมีโค้ดแบบเยอะมาก แล้วผมก็กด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 ไปเรื่อยๆ แล้วก็จ่ายผ่านเอ่อ Shopee อะไรอะ Shopee ที่มันตัดบัตรอะเออ นั่นแหละ คือมันลดไปเรื่อยๆจริงๆจนมันเหลือหกร้อยสามสิบบาท แล้วพอมันในอยู่ในราคานี้ผมแบบผมไม่สั่งก็ไม่ได้แล้วอะ <laughs> ประมาณนี้ครับ เราลองมา compare กันในส่วนข้อดีข้อเสียของมันดูนะครับ ก็ไอ้เจ้าตัวเนี้ย อี ดับเบิลยู ห้าสี่ เนี่ยข้อสำหรับผมนะ ผมมองเรื่องข้อดีของมันเนี่ยคือความแบบความเนียบของตัวงานนะครับ แล้วก็ความความสวยงามของชิ้นงานนะครับ แล้วก็ไอตัวปุ่มข้างๆก็จะมีกดลงไปตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ปุ่มกดตรงนี้มันกดลงไปเพื่อที่จะบอก status ของมันได้นะครับว่าว่าตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วส่วนช่องช่องชาร์จเราก็ชาร์จเข้าไปตามปกตินะครับ ก็จริงๆข้อดีก็อืม ค่อนข้างที่จะ กลางๆนะ ก็ถือว่าเน้นสวยงาม เน้นสวยงามแล้วกัน เอางี้อะ เน้นสวยงาม เน้นสวยงาม แล้วก็ส่วนข้อเสียเนี่ยผมคิดว่าผมอาจจะมองได้ ได้เยอะขึ้นหน่อยนึง ก็ตรงที่ว่าอย่างข้อเสียเนี่ยคือด้วยตัวน้ำหนักของมันแล้วเนี่ย คือน้ำหนักมันก็มันก็ประมาณนึงเลย เมื่อเมื่อเราติดกับ iPhone ของเรานะ อ่าเนี่ย มันก็ถือว่าหนักหนักประมาณนึงเลย อ่ะแล้วเดี๋ยวเทียบให้ดูดีกว่ากับกับเจ้าเจ้าตัวไอ ของ Apple นี่ ขนาดก็ ประมาณนี้ครับ อาจจะใหญ่ใหญ่กว่าหน่อย แล้วก็ข้อสังเกตเดียวที่ที่ผมรู้สึกได้เลยก็คือว่าเวลาของ Apple เวลาชาร์จมันก็จะปึ้ง ขึ้นหน้านี้ เห็นไหม แต่ว่า ไอตัวพวก Orsen เนี่ย มันจะ มันจะไม่ขึ้น เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน นะ เนี่ย เนี่ยมันก็จะขึ้นชาร์จอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ขึ้นในวงวงพวกเหมือน MagSafe อะเออ แล้วสำหรับคุณคุณผู้หญิงนะครับ อย่างแฟนผมอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นคนที่ชอบใช้กระเป๋าใบเล็กๆ หรืออะไรเงี้ย การการใส่เข้าไปในกระเป๋ามันก็จะเพิ่มน้ำหนักได้แบบ ประมาณนึงเลยอ่ะ ผมคิดว่านะ มันก็อาจจะหนักขึ้นประมาณนึงเลย ก็อาจจะดูไม่ค่อยเหมาะกับคุณผู้หญิงเท่าไหร่นะ ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันใหญ่ แล้วก็ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ มันเนี่ย ถึงมันจะมีจุดที่จุดที่แกะออกมาเพื่อที่จะวางวางได้นะครับ แต่ว่าพอมันวางแล้วเนี่ย ไอตัว ผมว่าข้างหลังมันก็ดูแบบมันดูมันดูอ่อนแอ เออ มันดูอ่อนแอจริงๆ แล้วก็แล้วมันทำให้ทำให้ไอตัว ผมก็ไม่ค่อยกล้าใช้อ่ะ เอาจริงนะ ถ้าวางแล้วแล้วมันแบบมันมันดูอ่อนแอนะครับ แต่ก็ประมาณนี้นะ ผมว่าไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่เป็นประเด็นหลักขนาดนั้น แต่โดยรวมแล้วเนี่ย overall ของมันแล้วเนี่ย ผมให้เลยนะว่าว่ามัน มันสวยอะ สุดท้ายแล้วเราก็ซื้อมาเพราะว่ามันสวยถูกป่ะ ก็จริงๆไม่มีอะไรมากเลยคืออยากจะมาเล่าให้ฟังว่าซื้อ power bank ใหม่อีกแล้ว แล้วก็ ในบ้านนี้ก็น่าจะมีอยู่ เจ็ดแปด อันได้แล้วไม่รู้จะมีทำไมเยอะแยะ ก็เลยจัดมันซะ ประมาณนี้ครับ ก็วันนี้ผม Katejazs ลาไปก่อนยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เอ่อ ช่อง Katejazs ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ เดี๋ยวมี power bank ตัวใหม่ตัวไหนออกมาอีกก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ <laughs> วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบายจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย